สวัสดีคนมีฝันทุกคนนะครับ กลับมาอยู่กับเกมจากตำนานจอมยุทธ์ภูติถังซานอีกเช่นเคย วันนี้ผมจะมาแนะนำทีมผ่านหออ้วนไฟชั้นสุดท้ายนะครับ โดยไม่ใช้อาวุธลับพายุเข็มดอกสาลี่เหมือนเดิม แต่วันนี้เราจะพิเศษหน่อยนะครับ โดยที่เราจะไม่ย้อนเวลาด้วย ส่วนตัวมองว่าหออ้วนไฟเนี่ยแอบง่ายนะครับผม หรือว่าพลังผมเยอะแล้วก็ไม่รู้นะ ส่วนคนที่เขาผ่านไปก่อนๆเนี่ยเขาใช้พลังแค่เนี่ยเกือบ1.6 ล้านอ่ะ แต่เขามีคอมโบพายุเข็มไง แต่เราจะไม่ใช้นะ เราอาจจะต้องพึ่งพลังหน่อย พลังผมตอนนี้ก็2.7 ล้านนะครับ ที่ผ่านเนี่ย แต่น่าจะผ่านได้นานแล้วแหละ ผมแค่ยังไม่ได้ลงแค่นั้นน่ะ ตัวละครที่ใช้นะครับ เป็นทีมหลักของเราเหมือนเดิมนะครับ นำทีมโดยหลงหลง หัวอู่ ซิงเซียง มานาศูนย์ มังกรน้อย แล้วก็เอ้อหลงนะครับ มาดูวงแหวนที่ใช้กัน เอ้อหลงเนี่ย วันนี้ผมจะมี6วงแหวนเลยนะ เพราะว่าผมอัพไปแล้ว เวล60แล้ว วงแหวนที่ใช้จะเป็น 2211 มังกรน้อยใช้เป็น 2211 เหมือนกันนะ หัวอู่ใช้เป็น 2221 แล้วก็หลงหลงใช้เป็น 1212 มานาศูนย์ใส่เป็น 1211 เซียงเซียงใส่เป็น 2122 นะครับ ก็ประมาณนี้ การอัพแต้ม เอ้อหลงผมจะอัพเป็น ATK นะครับ วันนี้เน้น ATK ล้วนเลยวันนี้ แล้วก็มังกรน้อยใส่เป็น crit rate เหมือนเดิม หัวอู่ใส่เป็น speed หลงหลงใส่เป็น speed จริงๆมานาศูนย์เนี่ย น่าจะอัพเป็น speed ได้นะครับ แต่วันนี้ผมอัพเป็น ATK นะ แล้วก็เซียงเซียงตัวสุดท้ายใส่เป็น speed แค่นี้นะครับ หลักๆก็มีแค่นี้เลย เดี๋ยวผมจะพาไปดูคลิปเลยแล้วกันว่ามันผ่านง่ายครับ ถ้าเพื่อนๆกดตามผมได้เนี่ย คือผ่านเลย ไม่ต้องใช้ดวงอะไรเลยอ่ะ วันเนี้ย คือแบบง่ายๆอ่ะ โอเคครับ อันนี้ผมจะให้ดูวิธีเดิมก่อนนะครับ เป็นวิธีที่เราเคยเล่นกันใช้มาศูนย์ย้อนเวลานะ ก็ให้ดูเฉยๆนะครับผม เพราะว่าวิธีนี้มันไม่ผ่านนะครับ มันผ่านยาก ผมจะยังไม่อธิบายการคอมโบอะไรนะ แค่ว่าให้ดูเป็นแนวทางเฉยๆ ก็ดูกันไปเพลินๆครับ เรื่อยๆ
สัตว์เอาไปเลยดีกว่ายาวเกิน
ย้อนเวลากลับมาแล้ว เนี่ยเห็นปะแตก มังกรอาเรา damage ถึงนะครับเนี่ย เห็นปะหลงตายก่อน เนี่ย แต่พอหลงหลงเขากลางก้าวสมบัติคุ้มกายาเนี่ย damage เราหายไปเยอะเลย มันทำให้เราไม่ผ่านนะครับ เดี๋ยวดูเขาสวนกลับเราอะ สวนกลับแรงมากนะครับ ทีเดียวอะ ตีธรรมดาทีเดียวแตกเลย <laughs> หัวอู่ใช้ skill ใส่หัวอู่ตายเอง ดูเซียงเซียงเตะเซียงเซียงตาย <laughs> เนี่ยครับเขาตีเราทีเดียวแตกเลย โอเคครับมาถึงอันนี้ผมจะแนะนำการ combo แล้วนะเป็นง่ายๆครับ มาถึงเนี่ย ให้หลงหลงเรากด buff เดี่ยวใส่มาศูนย์เลยนะครับ แล้วก็ให้มาศูนย์เรากด buff หมู่อีกทีนึงเพื่อเพิ่มเกรด mana แล้วก็ล่น turn มาถึง turn หัวอู้เนี่ยให้เราสังเกตดูตรงนี้ครับเนี่ย หลงหลงเขาจะมาแทรก turn ไว้นะให้เราทำการล่น turn ไปเลย อย่าเพิ่งกด buff <coughs> โอเคกดล่น turn ไปครับ ล่น turn เสร็จแล้วให้กด buff เดี่ยวใส่มังกรน้อยครับ เซียงเซียนเราก็โยนให้กับมังกรน้อยเพื่อทำ damage ใส่เขานะ ตุ่ม ข้อดีของการ ไม่ย้อนเวลาเนี่ยคือว่าเราจะไม่โดนสะท้อนตายนะ จะสังเกตได้ว่า แมตช์ที่แล้วเนี่ยที่ผมให้ดูเนี่ย เราจะโดนสะท้อนตายนะ มาศูนย์กด buff ไปครับ โอ้โหก็เตะธรรมดาไปเห็นปะเราไม่ตายนะทีนี้ก็หลงเราก็ปิดเกมเลย ตุ้มปะ แค่นี้ครับง่ายๆครับไม่ต้องพึ่งดวงอะไรเลยครับขอแค่เรามีพลังถึงเนี่ย เราก็ผ่านได้ง่ายๆนะ โอเคครับตอนนี้เราก็เคลียร์หมดทุกหอแล้วนะสำหรับที่เปิด หอที่เปิดมาในช่วงเลเวลถึง60นะ เดี๋ยวถ้ามีหออื่นมาเพิ่มเติมเนี่ยผมจะทำคลิปแนะนำอีกทีหนึ่งนะครับผมสำหรับใครที่ไม่มีอาวุธลับ พายุเข็มดอกสาลี่หรือว่ามีแต่ว่ามันเบานะครับเหมือนของผมเนี่ยของผมก็มีนะครับแต่ว่า4ดาวอ่ะเนี่ยเห็นปะ4ดาวเองอ่ะ ก็เลยไม่อยากจะใช้นะครับผมเพราะมันเบาอ่ะ ก็ใครลองเอาไปใช้ตามแล้วก็ได้ผลยังไงก็ลองมาคอมเมนต์บอกกันนะครับหรือว่ามีอะไรแนะนำติชมเรื่องไหนเนี่ยสามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้เลยผมไปไล่อ่านทุกคอมเมนต์นะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย